เพิ่นเอามาฮอดพี่พี่นะ
สวัสดีค่ะ มากินข้าวแลงกันค่ะ อาหารจานเดียว แกงหน่อไม้ใส่ผักหวานป่าค่ะ แล้วก็ เห็นบ่ ใส่หนอน <laughs> ครั้งแรกในชีวิตนะ ที่แกงหน่อไม้ใส่ เขาไม่เรียกหนอนนะทุกคนเขาเรียกนั้นเนาะ เขาเอิ่นยังก็ ดักแด้ หน่อไม้หวานนะคะ แซ่บแซ่บ ผักหวานป่า หอมหอม แม่ ตากแห้งไว้ ช่วงนี้แหละ หน้านี่แหละ หน้าผักหวานใหม่ๆนี่แหละ แกจะมาตากแห้ง อืม <laughs> ข้าวเหนียวติดแก้ว แม่มาตากแห้งแล้วก็ส่งมาให้ มันจึงหอมเหมือนเดิมเลยนะทุกคน สองหนุ่มก็กินชีสเต็ก กินง่ายๆเว้ย เอาคำเข่าตก เขาไม่กินเหมือนเรา สามีชวนมาอยู่ อเมริกา ถามเลย มีปลาแดกบ่ มีข้าวเหนียวบ่ <laughs> ยันบ่ได้กินข้าวเหนียว ตอนแก ขอแต่งงานนะ มีข้าวเหนียวไหม เอาจริงนะ ถ้าไม่มีไม่มานะ เรื่องกินเรื่องใหญ่ ออกก็เป็นง่ามเนาะ สวยเลือกได้ อืม คือเราทำอาหารเราอะ ทำแกงเนี้ยประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็ทำอาหารฝรั่งอะ ชีสเต็กอะ สิบนาที อาหารฝรั่งทำง่ายทุกคน ส่วนผสมนะ ส่วนใหญ่เขาจะใส่แต่เกลือ น้ำตาลนิดหน่อย พริกไทยนิดนึง นอกนั้นก็
Here,
ถ้ากิน ชีสเต็กก็เป็นเน้นชีส
you just ran me Josie.
ชีสเต็กอะไร ใส่เนื้ออะไรเงี้ย ห่วยห่วย อืม อย่า บ่ได้เข้ากล้องนะแม่ ขอแค่ได้ยินเสียงก็ยังดี จะเบิ่งอย่างให้ <laughs> เบิ่งบ่เปิดเสียง อย่างเมียหาย สามีกลัว กลัวเมียแปลงร่างเป็นนางยักษ์ <laughs> ใส่ฟักทองด้วยนะทุกคน อืม พอดีว่าผักชะอมอ่ะ อยู่ในกรีนเฮาส์อ่ะ มันออกเยอะ ช่วงเนี้ย ไม่ได้ซื้อนะ ก็เลยอยากกิน แกงหน่อไม้ อืม กินหลายรอบแล้วนะเมนูเนี้ย มันอร่อยติดใจ แต่ไม่ได้ทำคลิป แม่บอกว่า จะกลับมาปีไหนบอกจะกลับปีหน้า ปีเนี้ย คือทุก พ่อกับแม่จะรู้นิสัยนะทุกคนว่า เป็นคนชอบกินโจเซียเป็นคนชอบกิน เรื่องกินเรื่องใหญ่ แม่ก็จะซื้อเห็ดโคน จะซื้อเห็ดละโงก อะไรซื้อซื้อเก็บไว้ได้อะ แม่ก็ซื้อเก็บไว้เลยว่าจะกลับปีไหนอะ ปีหน้าเนี้ย อีกประมาณ สามสี่ เดือนเนาะ เห็ดมันเริ่มออกแล้ว แม่ก็เก็บ อันนี้แม่ก็ตากไว้แล้ว ปีนี้นะ ผักหวานอะ แกตากไว้เยอะละ ไม่รู้เยอะป่ะ เห็นแกบอกนะ เชื่อไหมตอนท้องแบรนดอนอะ ไม่กินพวกนี้เลย กินอาหารฝรั่ง ตื่นเช้ามา ร้องไห้จะกิน garlic bread ตอนนั้นทำไม่เป็น ทำอาหารฝรั่งไม่เป็น แค่ขนมปังกระเทียมทำไม่เป็น แต่บี <laughs> ไปยืนรอร้านเปิด ร้านที่อเมริกาเนี่ยก็เปิดสายเนาะ บ้านเราตีสามก็ได้กินข้าวจีแล้วเนาะ ได้กินข้าวเปียกแล้ว ตลาดโต้รุ่ง ทั้งคืน ที่นี่นะทุกคนเขาเปิดร้านอะ อย่างเร็วนะ สิบโมงครึ่ง นี่เร็วเลยนะร้านอาหารฝรั่งอะ บางร้านเขาเปิดแค่ เขาเปิดบ่ายสามโมงนู่น ถ้าในเมืองนี่ดีหน่อย เป็น ร้านตลาดเอเชียเขาจะเปิดเช้าประมาณแปดโมงครึ่ง เช้าแล้วนะ <laughs> ร้านฝรั่งก็เหมือนกัน เขายังไม่เสิร์ฟเนาะ แต่มีเบอร์เกอร์คิงเบอร์เกอร์คิงเปิดทั้งวันใช่ไหมนี่
ครับ
เบอร์เกอร์คิงเปิดทั้งวัน แต่เขาไม่มี garlic bread ให้เรา อืม ชื่นใจ ผักชะอม สดๆ หอมๆ ผักหวานเนี่ย ตากแห้งเนอะนึกว่ามาตากแห้งมานะ ใบมันก็จะร่วงเลยนะทุกคน แต่มันก็หอมนะคะ หอมรสชาติดั้งเดิมมาก หวานป่า ใส่เห็ดสามอย่างนะคะ ช้อนอาหารตัวเองก็มีไปกินอาหารตัวเองลงไป เรียกร้องความสนใจ จำปิดจำปี ช้อนอะ ขอกินแล้วไม่มีใครสนใจ ชอบกินอาหารคน กินแล้วก็เคยตัว ก็เดี๋ยวจะอายุสั้น ซับหลาย